มีแผ่นดินไหวแล้ว แผ่นดินไหว นี่สั่นหมดเลย ไดโนเสาร์แขวนนี่ดูสิ มอกทีเล็กเตอร์นะทุกคน
ไทยนาโนทัศน์
คอยาวนะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้จะสตาร์ทวันที่ 5 ของเรานะคะ EP ที่ 2 ของการอยู่ที่ลอนดอนนะคะ วันนี้เราก็สตาร์ทกันที่นี่เลย Underground Paddington นะคะกำลังจะไปที่ไหนคะวันนี้
ไปที่ South Kensington ครับ
เพื่อที่จะไปScience Museum นะคะ แล้วก็
Science Museum
Natural History Museum นะคะ รถไฟเรามาแล้วนะคะ ดูสิคะว่าตาบอยจะพาเรามั่วไหม นั่งเร็วๆ เดินเร็วๆ เดินช้า
This is Paddington.
ที่ South Kensington แล้วนะคะ ก็เจอคำว่า museum โอเคตาบอยไม่ได้พาฉันหลงแล้ว ปัจจัย จะเห็นได้ว่าที่นี่นะคะ แบบ ไม่ต้องซื้อตั๋วไม่ต้องอะไรแล้วเพียงเราแบบมีบัตรเครดิต มีบัตร เดบิตอะไรทั้งหลายทั้งแหล่คือไปได้เลยเห็นไหม ไม่ต้องแลกตั๋วแล้วนะคะ ที่เนี่ยจ่ายเป็นการ์ดกันหมดแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวคนหลบภาษีกัน ก็เลยให้คนน่ะใช้เป็นการ์ดทั้งหมดนะคะมาถึงยังไม่ทันออกจาก station เลยนะทุกคนก็แวะหาอะไรกินแล้ว ดูเนี่ยน่ากินมากเลยที่นี่ส่วนใหญ่ว่าจะเป็นแบบของ
เออซื้อกินไหม
healthy มากเลยนะคะเอาไปสิมุกกินด้วย
ไม่ให้ไหน
หรือว่าจะเอา mango banana sunshine เอาอันนี้ไหม อันนี้เป็นรสอะไร
อันนี้เป็น five berry
Five Berry Bowl นะคะ อ่ะ อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ เป็น bacon egg roll ไปนะคะ นี่เขาจะคิดละ เดี๋ยวจะให้ดูว่าจ่ายตังค์ยังไง
It's 4.95, please.
Yes.
โอเค
Like to have a bag?
No.
No thank you เขาจะถามว่าเราเอาถุงไหม โอเค please เลย approve เรียบร้อยนะคะ
Thank you.
อร่อยทุกคนกราโนล่ามาก มาจับกล้องมา อร่อยไหม
อืม
ไปค่ะไป museum กัน ถึงแล้วนะคะทุกคน Science Museum แล้วก็ดูแถวเหมือนเดิม คนเยอะมาก ช่วงเนี้ยที่เรามามันเป็นช่วงที่แบบ holiday เขาเหมือนแบบว่าเป็นช่วงปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมเขาเรียกว่ายังไง ของยุโรปเหรอ ใช่ไหม เขาจะพาลูกพาหลานออกมาแบบทำกิจกรรมกันมา museum กัน แล้วก็ออกนอกเมืองกันประมาณนี้นะคะ ไปค่ะทุกคน ตอนที่มานะคะ เราก็ลืมจอง book ตั๋วไว้ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อะค่ะเขามา book ให้เนาะน่ารักมาก จริงๆ คือมันต้องจองมาก่อนนะคะ แต่ว่าค่าเข้าอะไรอย่างเงี้ยคือฟรี แต่คุณจะต้อง book เวลามา เพราะว่าเขาก็จะแบบ
Donate ไหม อ่า donate
จำกัดระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ย อะ donate ของเขามีแบบอันนี้ด้วยนะจ๊ะ 5 pound นะจ๊ะ ก็คือ donate ไปเลยจ้า เราไม่สามารถ donate แบบ1 pound 2 pound ได้ไม่ได้จะต้อง5 pound เท่านั้น จะ donate 100 pound ก็ไม่ได้นะจ๊ะ อ๋อได้ แต่ว่าต้อง donate 20 รอบไง อาจ้า นี่นะคะ ป้ายแรกที่เราจะไป อันนี้ Science Museum เขาก็จะแบบบอกเล่าประวัติศาสตร์ อันนี้ Energy Hall นะคะ ไปดูกันเป็นประวัติศาสตร์ของการแบบเอ้ยมันพัฒนามาได้ยังไงอะไรยังไงตั้งแต่หนึ่งเลยอะเดี๋ยวพาไปดูทีละอันนะคะ ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ายังไงนะเมื่อกี้
นี่เวลามันฉีดน้ำมันเข้ามา มันก็มาเผาไหม้ตรงนี้
อ
แล้วมันก็เกิดืแรงดัน
ม อืม
พอเกิดแรงดันเสร็จปุ๊บมันก็มาขยับไอ้เฟืองตรงนี้
อืม
ไอ้เฟืองตรงนี้ก็จะมีสายพานต่อเข้าไปส่วนอื่นๆของโรงงาน
อืม อืม
อย่างเช่น โรงงานอะไรดี โรงงานที่มันมีสายพานแบบขับเคลื่อนน่ะ
จ้า โอเค นี่ ป้ายต่อไปเราก็ไปในโซนของ exploring space นะคะก็จะไปดู space กัน space ภาษาไทยเรียกว่าอะไร อวกาศใช่ไหมอ่ะจ้ะ เข้ามาจ้ะ อุ้ยนี่ไง เป็นพวกแบบหัวจรวดอะไรประมาณนั้นใช่ไหม ดูสิ นี่นะคะ เป็นหัวจรวด นี่ไงเขามีบรรยายอยู่ เป็นไงบ้างคะกับโซนอวกาศของเรา ส่วนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก rocket นะคะ เป็นพวกกระสวยอวกาศเนาะ ก็จะมีตั้งแต่แบบพวกแท่นจำลองเลยว่าเขาว่าปล่อยจรวดขึ้นไปยังไงนะคะ แล้วก็เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นโมเดลของพวกจรวด เห็นไหมคะ เป็นโมเดลของพวกจรวดอะไรแบบนี้เนาะ บางคนสงสัยว่าเฮ้ยอยู่บนอากาศแล้วฉี่ยังไงอะไรเงี้ยทุกคนดู มันเป็นเหมือนแบบแพมเพิร์สอะเนาะประมาณนั้นเลยอะส่วนอันนี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าชุดอวกาศนะของจริงเลยทุกคนอันนี้นะคะ เป็นชุดอวกาศของจริงที่ใช้จริงบนอันนั้นเลยบนอวกาศเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเคยใช้ไปหรือยังชุดเนี้ยอ๋อใช่พี่บอย ใช่ใช่ใช้แล้ว
ของเฮเลนแชร์แมน
เออของเฮเลนชาแมนนะคะ นี่ สุดยอดน่ะ มุกจะบอกว่ามุกเคยดูหนังของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะคะ คือสตีเฟน ฮอว์คิงทุกคน และนี่ก็คือผลงานของเขานะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดที่สุดในโลกนะ นี่ก็จะเป็นแบบสตีเฟน ฮอว์คิงแบบงานของเขานะคะ กระดานของเขาเวลาเขาเขียนอะไรอย่างเงี้ย และนี่ก็คือวีลแชร์ที่เขาใช้ทุกคน
ทฤษฎีจักรวาล
ใช่ ที่นี่นะทุกคนคือ a piece of the moon นะคะ ก็คือหินจากดวงจันทร์นั่นเองนะคะ แบบนี้เลย บางคนอาจจะเห็นอยู่ที่บนข้อมือของคนก็ได้นะคะ
นาฬิกาบางรุ่น
จากนาฬิกาบางรุ่นที่เป็นหินจากอุกกาบาตแต่นี่คือหินจากดวงจันทร์นะคะ ไม่รู้ว่ามีนาฬิกาแบรนด์ไหน เอามาใช้บ้างหรือยังนะคะ ราคาน่าจะมโหฬารอยู่ ประตูห้องน้ำเนี่ยทุกคนมันปิดไม่ได้เห็นไหม มันปิดไม่ได้ เมาส์ก่อนได้ไหมอะเมื่อกี้เข้าห้องน้ำแล้วประตูอะมันพังพอปิดปุ๊บมันดีดใส่หน้าเลยทุกคนแต่ที่มันมาโดนคิ้วกูก็เห็นไหมหางคิ้วบวมพรุ่งนี้น่าจะเขียวอะ ทำไมอะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกแบบเกี่ยวกับ engine เครื่องยนต์นะคะ ว่าแบบต้นกำเนิด engine เครื่องยนต์เป็นยังไงอะไรยังไงก็เริ่มตั้งแต่รถอันนี้เลยที่เราเห็นในหนังเนาะใช่ไหมในหนังแบบพวกโบราณอะไรแบบนี้
ใช่ พอปฏิวัติอุตสาหกรรมเสร็จปุ๊บพอมีเครื่องจักรไอน้ำมันก็จะมา
ใช่
เป็นน้ำมันแล้วก็เอาน้ำมันมาประยุกต์ใช้
เป็นไง นี่ ไม่ต้องอธิบายแล้วจากคนข้างหลังอธิบายให้หมดแล้วแต่นี่ก็คือนกเหล็กสมัยก่อนนะคะ
กับ
ลำใหญ่อยู่เหมือนกัน <laughs> มากันที่ Natural History Museum นะคะ ซึ่งมันจะอยู่ด้านข้างกันเนาะ ใครที่แบบไป Science Museum แล้วก็คือสามารถมาที่ Natural History Museum ได้เลย ที่เนี่ยมุกจะชอบเป็นพิเศษทุกคน เพราะว่ามันจะมีแบบพวกฟอสซิลอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆ มันพวกแบบโครงกระดูกไดโนเสาร์ของจริงเลยนี่นะจ๊ะ อันแรกที่เดินเข้ามาแล้วเจอ ส่วนอันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการกะโหลกของมนุษย์นะคะ นี่เลยทุกคน โอ้ my god เดินไปเดินมาก็มีคนเหนื่อยทุกคน นางหิว นางต้องไปหาอะไรกินอยู่ด้านหลังไง มาค่ะ มากินกัน บาร์บอรี่บ้านเรานี่เอง ใช่ไหม มันฝรั่งเขาเป็นแบบมันฝรั่งจริงๆเลยอะทุกคนที่แบบหั่นมาทอดเลยจ้า ดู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  ดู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  เพลงของ Star Wars อะ
เพลงของ Universal
เอาเหรอ <laughs> ของ Star Wars ร้องยังไง ปืนที่เราเห็นนี้ก็คือเป็นจำลองแผ่นดินไหวนะคะ เขาก็จะมีแบบให้เราไปยืนลองว่ามันเป็นยังไงเรายืนบนแผ่นดินไหวอะไรประมาณนี้เนาะ เอาแล้วมีแผ่นดินไหวแล้ว นี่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 ไหวแล้วไหวแล้วทุกคน ไหว นี่สั่นหมดเลย นี่สั่น เราแผ่นดินไหวนะ โอ้โอ้โอ้ เราเข้ามาอีกห้องนึงแล้วนะคะ เป็นห้องเกี่ยวกับแบบ วิวัฒนาการสัตว์ แล้วก็จะมีแบบสัตว์มาสตาฟเอาไว้นะคะ อย่างนี้ ฮะ What's that? โอ้ดูสิตัวใหญ่อ่ะ เอาจริงๆแล้วมันตัวใหญ่นะ มีแรงด้วย ทุกคนแล้วเราก็มาห้องที่ทุกคนหลายๆคนชอบกันก็คือฟอสซิลนั่นเองนะคะ นี่เลยโซนไดโนเสาร์กันนะคะทุกคน โซนไดโนเสาร์ที่เด็กๆหลายๆคนชอบกัน raptor raptor กำลังต่อสู้กันอยู่จ้ะ นี่เป็นไง คือที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะคะ เราเจอแล้วไดโนเสาร์แขวนดูสิ ใหญ่มาก อันนี้ตัวอะไรอ่ะ ดูสิทุกคน มาแขวนบน ceiling แบบนี้เลยตัวใหญ่มากๆ แล้วเราก็เข้ามาห้องไดโนเสาร์แล้วนะคะทุกคน มันจะเป็น World Planet ของเขาอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง ว้าว อันนี้ skull ของอะไร ว้าว ก็เป็น T-Rex T-Rex นั่นเองนะคะ จำลอง ตอนนี้ก็จะเป็นโซนขวัญใจเด็กๆ น่าจะเป็น T-Rex หรือเปล่านะคะ ใครรู้บอกหน่อยนะคะ นี่หางยาวมาก นะคะ น่าจะเป็น raptor นะทุกคนนี่ แต่ของจริงนะมันตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าในทีวีเยอะมากๆเลยนะทุกคน เทียบคนด้านล่างเห็นไหมคะ ตัวมันใหญ่นะ ดูสิ นี่จ้ะตัวใหญ่ๆจะ ตัวเล็กตัวน้อยก็มี
ไทนาโนทัส
ตัว ที่มีเขาใช่ไหม ที่ คล้ายไรโนตอนหลับของเราก็ตัวคอยาวนะคะ ก็มานั่งข้างนอก museum แล้วนะคะเพราะเมื่อยมากๆแล้วด้านในคนเยอะมากๆเลยนะคะแออัดมากๆเลย จะมีคนถามมุ้งนะคะว่าเขาไม่ใส่แมสกันแล้วเหรอคือคำตอบคือเขาไม่ใส่กันมานานแล้วค่ะทุกคนคือทุกคนเนี่ยเดินถอดแมสกันหมดเลยนะคะไม่มีใครใส่คนที่ใส่ก็จะเป็นแต่นักท่องเที่ยวเนาะอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศข้างนอกก็ สบายๆเนาะ25 องศาไหมพี่บอย ประมาณนี้นะคะแล้วก็แดดออกด้วย นะเรากำลังจะเดินไปที่ฮาร์ลอตส์นะคะ ไปห้างไปซื้อของฝากกัน แล้วก็ไปซื้อ พวกชาอะไรแบบนี้นะคะ จากที่นี่เดินไปก็ไม่ไกลนะคะ ไปที่ห้างก็ประมาณ 1 ไมล์ ประมาณ 1.6 กิโลนะคะ ไม่ได้ไกลมากเดินไปเรื่อยๆ เพราะว่าอากาศมันไม่ได้ร้อนเนาะ ที่นี่เลยคนก็แบบจะชอบเดินกันมากเลยนะคะ หลังจากเดินกันมาประมาณสัก15 นาทีก็เจอแล้วนะคะฮาร์ลอสของเรานะ ไปไปเลือกชากัน ด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาทุกคนมาดู เข้ามาในฮาร์ลอสแล้วนะคะ แล้วก็คือจริงๆอะเขามีหลายโซนมาก เป็นโซนแบบพวก Luxury Brand แบรนด์เนมนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะมาซื้อกันวันนี้เนี่ยก็คือของฝากค่ะทุกคน ซึ่งถ้าเป็นช็อกโกแลตเนี่ยกลับไปบ้านเราก็จะละลายนะคะ เพราะว่ามุกเคยลองแล้วไม่ work นะ ก็เลยแนะนำเป็นพวกชานะคะ เพราะว่าชาของที่นี่ก็ดัง แล้วก็เป็นพวกช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้นะคะ ช็อกโกแลตก็คือเป็นช็อกโกแลตแบบชงนะ ถ้าใครแบบมาก็ลองมาดูนะคะ เขาจะมีหลายห้องมากๆ อันนี้ก็จะเป็นโซนเห็นไหม โซน The Fresh Market Hall นะคะ มีหลายโซนเลย การพอออกมาจากห้องนะคะ นี่เลยอย่างที่มุกบอกก็จะเป็นโซน Luxury นะคะ จะเป็นแบบพวกแบรนด์เนมอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือของที่อังกฤษคือแพงมาก เพราะว่าเขาไม่มี tax refund นะคะ ตอนนี้คือไม่มีแล้ว ใครที่มาอาจจะผิดหวังกับราคาหน่อย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่นะคะ เพราะราคาแพงมาก บางอันแพงที่ไทยแพงกว่าไทยอีกบางอันนะคะ ออกจากฮาร์ลอสนะคะ ก็มาที่Underground กันแล้วนะทุกคนเราจะไปหาอะไรกินแถวแถวโคเวนการ์เด้นนะคะ ไปกินร้านอาหารไทยเหมือนเดิมทุกคน เพราะว่าชอบนะคะ เพราะว่ากินอาหารที่นี่แล้วมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่แซ่บมันไม่มีปลาร้าคนเข้าใจไหม เดี๋ยวเราไปกันนะคะ แล้วฝนตกด้วยด้านนอกอ่ะทุกคนเปียกแน่ๆ ออกจากสถานีรถไฟได้คือฝนตกจ้ะ พี่บอย ฝนตกนะจ๊ะ แต่บอยก็วิ่งไปซื้อร่มมาให้ฉันก็รอตรงสถานี ทุกคน ข้างนอกฝนตกนะคะ เราก็มาที่เดิมเลยร้านลาวคาเฟ่นะคะ แถวโคเวนการ์เด้นนะคะ ลาบอร่อยมากทุกคนใครที่มานี่คือต้องมาลองนะคะ กับเมนูลาบนะคะ ติดใจมาซ้ำไม่รู้กี่รอบแล้วนะ นี่จ้ารู้สึกว่าโต๊ะจะเล็กไปนะคะ เพราะว่าเราสั่งกันมา6-7อย่างได้ เฉอะแฉะไปหมดเลยทุกคน เราจะไปซื้อเสื้อ กันหนาวกันนะคะ เพราะว่า เริ่มหนาวแล้วจะไปแวะยูนิโคลกันซื้อเสื้อกันหนาวสักตัวหนึ่งมาใส่เนาะ